นะคะ
แม่
เออเอาเขาบอกให้ยอก่อน
อ่าโอเคค่ะ
แม่หนุ่มถอยหลังให้หน่อย
อ่า
หนูว่าขึ้นมาอ๋อโอเค
เออใช่อิงมาขึ้นมาได้แล้วลูก
ค่ะโอเคค่ะ
โอเค
ช่วงนี้เป็นไงบ้างกับงานเพลง
ค่ะกำลังจะปล่อยเพลงค่ะต้นเดือนเมษายนค่ะใช่เพลงใหม่ล่าสุดเราฟังได้ค่ะ
อ่า อ่าฮะเป็นแนวไหนเพลงนี้อิงที่ตั้งใจจะปล่อยออกมา
ต้นเดือน เป็นแนวใหม่เลยสำหรับอิงค่ะก็คือจริงๆแล้วอิงอาจจะทำเพลงมา
อืม
หลายๆแนวแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะแบบแตกต่างจากแนวอื่นๆไปอีกค่ะก็เหมือนพยายามแบบค้นหาตัวเองแหละแล้วก็ว่าเอออยากทำอะไรต่อไปอะไรเงี้ยเพราะว่าทางป๊อปเราก็ไปแล้วทางเพนทานแล้วก็ไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ายังอยู่ในความเป็น
อืม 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 อ่า
synth-pop นี่แหละแต่จะทำยังไงให้งานมันเดินหน้าต่อไปในแบบที่เราสนใจเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ทำไมอิงใช้คำว่าค้นหาตัวเองเมื่ออิงทำงานเพลงมานานพอสมควรแล้ว
ใช่คืออิงอะค้นหาตัวเองเรื่อยๆคืออย่างแบบแต่ก่อนอะเราก็อาจจะชอบฟัง
อ่าฮะ
synth-pop แบบนี้แต่ว่า
อ่า
ตอนนี้เราอาจจะแบบอินกับแนวเพลงแบบใหม่ๆบ้าง sound แบบใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยคืออิงรู้สึกว่าแบบมันถือว่าเป็นการแบบพัฒนาตัวเองไปด้วยแบบว่าถ้าเราแบบทำอะไรแบบเดิมๆอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าเออ อาจจะแบบเบื่อเองด้วยแฟนคลับอาจจะเบื่อด้วยก็ได้อะไรเงี้ยคือตัวเราก็อยากจะท้าทายอะไรตัวเองใหม่ๆมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบลองค้นหาตัวเองว่าเฮ้ยช่วงนี้แล้วฉันชอบอะไรฉันอยากทำอะไรอะไรเงี้ยจะได้ตื่นเต้นกับงานด้วยค่ะ
อืม พอเปลี่ยนใหม่กดดันไหมอิงเพราะเพลงของอิงทุกเพลงที่ผ่านมามันขายตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
กดดันนะก็กดดันจริงๆกดดัน หลังๆก็กดดันแทบทุกเพลงแต่ว่าพยายามรู้สึกว่าเออเราทำงานด้วยความสุขมากกว่าเพราะว่าเวลาเรากดดันอะไรเงี้ยบางทีมันจะชอบออกมาแบบไม่ดีหรือแบบเราอาจจะเครียดมากเกินไปเลยแบบว่าทำอย่างกดดันอะไรเงี้ยแต่พอเราแบบว่าทำด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาสนุกเรามาลองทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะอิงก็รู้สึกว่าเออเราก็ค่อนข้างสุขภาพจิตใจดีขึ้นในการทำงานก็แบบไม่เครียดมากขึ้นแล้วก็แบบว่าเออ enjoy มากขึ้นค่ะ
มันมีจุดที่รู้สึกว่าตันจังเลยว่า ต่อไปจะยังไงดี
มี อืมไม่ถึงขั้นนั้นค่ะแต่ก็อาจจะรู้สึกถึงแบบว่าเราอาจจะต้องการ challenge ใหม่ๆในตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเองก็รู้ว่าเออเราแบบเราได้เพลงแบบไหนประมาณ
ลูกโป่งลูกโป่ง
ลูกโป่งแตก
เออ
โอเค
ได้แล้วช็อตเลย
ช็อตหายไปเลยเมื่อกี้
ชัดเออ
อ๋อคือเราอาจจะแบบเออรู้ว่าเราเคยทำเพลงแบบไหนมา success ประมาณไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไงค่ะแต่ว่าพอเรากำลังจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยคือหนูอยู่มาตอนนี้เข้าปีที่8แล้วค่ะ
อืม โอ้
8กำลังจะ9อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบตัวเองแบบว่าอาจจะต้องการ challenge ใหม่ๆเพราะว่าด้วยอะพูดตรงๆว่าวัยหรือว่าอะไรต่างๆของเรามันก็เติบโตขึ้นเราจะทำอะไรที่แบบว่าเรายังเป็นเด็กในตอนแบบ8ปีที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออคนอาจจะอยากได้ challenge อะไรใหม่ๆขึ้นไปกับเราในการเติบโตของเรามากขึ้นด้วยค่ะ
พอแบบเนี้ยมันเรื่องสุขภาพเนาะ
ค่ะ
มันต้องใช้พลังงานเยอะอะ
ใช่ค่ะ
จากก็ก่อนอันนี้เราก็ป่วยตอนนี้มันโอเคขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวเอง
คือหนูอ่ะแบบเป็นคนที่จริงๆหลังๆก็เริ่มออกกำลังกายมากขึ้นค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นการแบบว่าดูแล maintain ตัวเองให้แบบว่ามีสุขภาพแล้วก็แข็งแรงเวลาร้องเพลงอ่ะคือแบบบางทีแล้วแบบเวลาเราร้องเพลงมันก็ต้องการแรงเยอะๆใช่ป่ะแต่ว่าวันไหนที่เราป่วยหรือเราเหนื่อยอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าต้องการแรง support เพิ่มขึ้นเราก็เลยต้องเหมือนแบบว่าโอเคพยายามละทำร่างกายให้มัน ให้มันแข็งแรงสม่ำเสมออะไรเงี้ยค่ะออกกำลังกายมากขึ้น
ช่วงนี้เหมือนนัก
ศิลปินหลายคนในช่วงเนี้ยคือกลายเป็นแบบมันลามมาถึงมีบางคนต้องผ่าตัดกล่องเสียงต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูกลัวมาก
เรากลัวไปถึงตรงจุดนั้นไหม
ใช่หนูกลัวมากเพราะหนูรู้สึกว่าแบบศิลปินอะมีสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งเป็นเครื่องดนตรีเป็นอาวุธเป็นทุกอย่างคือบางทีเราแบบว่าถ้าเกิดว่าสายกีตาร์ขาดก็ยังเปลี่ยนใหม่ได้หรือว่าแบบอะไรก็ตามก็ยังสามารถจูนใหม่ได้แต่คือพอมันเป็นร่างกายอะค่ะมันไม่สามารถจะจูนหรือว่าทำทุกอย่างให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้คือเรารู้สึกว่าแบบสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องรักษาไว้ให้แบบดีที่สุดอะไรเงี้ยคือเราก็จะรู้ว่าอ่ะเราแพ้
เป็นอา
smoke เราแพ้ฝุ่นหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็จะต้องแบบ
อืม
protect ตัวเองมากขึ้นเวลาเราแบบออกข้างนอกเราอาจจะต้องแบบว่าดูแลตัวเองดีๆอะไร
แล้วหลบยังไงพวกอย่างฝุ่นหรือว่า smoke ในคอนเสิร์ตครั้ง
อย่า เอออย่างเออ
บางทีมันเลี่ยงไม่ได้แต่
หน้า เราเรียก
อ่า
ว่าเรา มันต้องเจอหน้างานอะ
ใช่เข้าใจเข้าใจเพราะว่าคอนเสิร์ตอะก็ต้องมี smoke เพื่อให้แสงสวยใช่ไหม
เออ เออ
คือหนูอะก็จะบอกเขาว่าให้เปิดได้ค่ะแต่ว่าพอถึงตอนที่หนูขึ้นร้องปุ๊บก็อาจจะขอแบบเบาลงหรือว่าปิดไปอะไรเงี้ยคือเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็ยังจะลอยอยู่ในอากาศอยู่แล้วคือไม่ต้องเปิดเพิ่มมาให้มันแบบว่าแน่นจนเกินไปแต่ว่าเราก็จะบอกเขาว่าแบบเออก็ขอประมาณนี้หรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะพูดคุยแต่อย่างถ้าฝุ่นภายนอกอะไรเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็แบบว่าต้องรบกวนคนที่มีผู้เกี่ยวข้องช่วยค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะให้มันดีขึ้นสักทีเพราะว่าจริงๆหนูรู้สึกว่า ทุกคนอ่ะเผชิญสิ่งนี้มานานมากแล้วแล้วก็อาจจะแบบว่าทำให้ดีขึ้นแบบด้วยตัวเราเองอ่ะมันได้แค่ใส่แมสหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนอ่ะยังต้องดำเนินชีวิตออกกำลังกายหรือว่าออกไปทำงานทุกๆอย่างมันอิงว่ามันอันตรายมากๆก็ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องมลภาวะก็รบกวนด้วยนะคะพวกเราทุกคนก็หวังว่าจะดีขึ้นค่ะ
เออ
คือสำหรับนักร้องเนี่ยนอกจากควันบุหรี่แล้วยังมีควัน
อืม
smoke ที่ทำให้เป็นภัยในการร้องแบบสุขภาพเสียงด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆ smoke อะถ้าเกิดว่าอย่างคอนวันนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะใช้คอนที่แบบค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรเป็น hall ที่เป็น hall ใช่มันจะมีแบบ
เป็นมิตร เป็นมิตรกับเรา
smoke ที่เป็นมิตรกับเราใช่ค่ะเราก็จะถามเขาได้ว่าวันนี้
กับเราเออใช่
smoke เป็นมิตรไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทางผู้จัดเขาจะบอกว่าอ๋อวันนี้เนี่ยเราเอา
ไหมเออ
smoke แบบที่ดีสำหรับเออโอเคสำหรับนักร้องมานะอะไรเงี้ยเราก็จะอ๋อโอเคเราก็
เออ
อย่าง
จะแบบว่าไม่มีปัญหาถ้าเขาจะเปิดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอันไหนที่แบบว่า เออ เราไม่สามารถไปควบคุมได้เลยค่ะเราก็จะแบบเออขอความร่วมมือว่าถ้าอย่างนั้นเปิดช่วงที่หนูยังไม่ได้ร้องแต่ว่าช่วงที่หนูร้องแบบรบกวนไม่เปิดเพิ่มนะคะอะไรเงี้ยแล้วหลังจากหนูร้องก็เปิดได้เลยอะไรเงี้ย
อย่างพวก pod ในร้านอาหารที่เราไปร้องมันยังมีอยู่ไหม
ยังมีอยู่ไหม
มีค่ะมีค่ะก็จริงๆอิงว่าแบบ คนเนี่ยเหมือนชอบคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยหรือ pod เนี่ยไม่ใช่บุหรี่อะไรเงี้ยบางทีเขาอาจจะแบบว่าแบบเข้าใจผิดสูบในร้านหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเราอิงก็อาจจะต้อง protect ด้วยการที่อิงก็จะบอกทางร้านเลยค่ะว่าแบบรบกวนช่วยดูก็คือให้แปะไว้เลยว่าแบบห้ามหรืออะไรเงี้ยในช่วงเวลาที่เราเล่นเพราะว่า บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เอฟเฟกกับคนอื่นแต่ว่ามันเอฟเฟกค่ะทุกคนมันเอฟเฟกเรายิ่งเราอิงอะเป็นนักร้องหรือว่าคนรอบข้างก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ก็แล้วแต่คือเวลาเขาหายใจอะอย่างอิงหายใจทุกวินาทีด้วยซ้ำร้องเพลงอะมันต้องแบบหายใจเข้าทางปากมันเข้าที่ตรงนี้คอเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนักร้องอะเป็นเรื่องนี้กันเยอะมากมากๆค่ะใช่แล้วทุกคนอะก็บ่นเรื่องนี้เรื่องเดียวกันเยอะมากๆค่ะก็แต่ว่าหลังๆอะอิงก็เริ่มรู้สึกว่าพอเราขอความร่วมมืออะทุกคนก็ที่น่ารักเราก็เข้าใจอะเขาก็ให้ความร่วมมือดีนะคะเขาก็สามารถแบบออกไปสูบข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆมันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลของเขาเลยอะไรเงี้ยคือสูบได้ไม่ว่าแต่ว่าอย่าสูบกันแบบว่าตอนที่อยู่กับคนที่เขาไม่ได้สูบดีกว่าเนาะค่ะ
เออจริงอะ แสดงว่าเราก็เจอผลกระทบหนักๆมาพอสมควรหลายในหลายรอบหลายปีที่ผ่านมา
เจอมาตลอดนะเจอมาตลอดก็จริงๆเจอมาตั้งแต่แรกๆที่ทำงานเลยแล้วแรกๆเราก็กลัวเราก็ไม่กล้าแบบเหมือนเราไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงแต่ว่าพอหลังๆเราเริ่มแบบว่าอ๋อรู้แล้วว่าการพูดคุยมันอาจจะช่วยให้เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยเราก็แบบอาจจะบอกผู้จัดการร้านบอกจากผู้จัดคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ยค่ะบางทีแต่ละคอนเสิร์ตเขาก็จะมีจุดให้สูบไปเลยเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ช่วยนักร้องอย่างเรามากขึ้นค่ะ
อืม
แต่ไม่ถึงขั้นว่าเราต้องพูดใส่ไมค์ประกาศเองว่าแบบขอความร่วมมืออะไรยังไม่ถึงขั้นนั้น
เออ อาจจะมี
หนูเหรอหนูยังไม่มีค่ะแต่หนูอาจจะแบบมีส่งสัญญาณบอกพี่ข้างๆเวทีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า รบกวนช่วยเตือนหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้างค่ะใช่
เราก็ maintain ตัวเองนะตอนนี้ดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองเป็นหลัก
ใช่ต้องดูแลตัวเองจริงๆก่อนหน้านี้ก็แพ้ฝุ่นหนักมากค่ะก็แล้วก็ใช้เสียงหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบมีแบบเจ็บคอบ้างแบบเส้นเสียงอักเสบบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอิงพยายาม recovery กลับมาให้เร็วๆอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเราต้องใช้ร่างกายอย่างแบบเราต้องใช้ร้องเพลงทุกวันอะไรเงี้ยมันจะแบบ มันจะพังนานไม่ได้ค่ะ
แต่อันนั้นมันเป็นเรื่องของคนอื่นที่เราไม่สามารถควบคุมได้แต่สำหรับเราที่เราเป็นนักร้องเนี่ยเราสามารถเราควบคุมหรือว่าช่วยดูแลเส้นเสียงหรือสุขภาพตัวเองยังไง
จริงๆว่าหลักๆก็เป็นเรื่องของการแบบว่าเราเรียนรู้เรื่องการใช้เสียงมาเราก็จะใช้เสียงแบบให้ถูกวิธีอะไรเงี้ยในการพูดหรือว่าในการแบบว่าถ้าเราเริ่มรู้แล้วว่าแบบตอนนี้เราเริ่มล้าหรืออะไรเงี้ยเราก็จะแบบโอเคเราต้องหยุดนะหรืออะไรเงี้ยค่ะหรือว่าทานน้ำหรืออะไรเงี้ยก็คือกินน้ำเยอะๆค่ะก็อาจจะช่วยให้แบบความชุ่มชื้นมันอยู่ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ดูแบบวิชาการมากเลยทำไมเจ๊หัวเราะกันเอาหัวเราะกันเอาหนูไม่หัวเราะอะไรเลยอ่ะ
เออดูเรื่องเป็นเรื่องราวมากเลย
เจ๊เขาพูดเรื่องน้องเกลค่ะ
อ๋อหนูอยากคุยกับน้องเกลบ้างอ่ะหนูยังไม่เคยเจอเลย
เออ เออเดี๋ยวไปเล่นด้วยใช่ไหมเออ
เรายังไม่เจอน้องเกลไป